ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ผู้คนร้ายได้รับโทรศัพท์จากโกโมริกาเธอถามถึงความคืบหน้าว่าเปรนาตายหรือยังผู้คนร้ายบอกกำลังดำเนินอยู่จะโทรหาเมื่องานเสร็จโกโมริกาเร่งให้รีบหน่อยโกโมริกาโกรธมากคิดว่าทำไมอนุรักษ์ถึงทำแบบนี้ทำไมจะต้องช่วยเปรนาเขาควรที่จะอยู่กับเธออนุรักษ์เล่าให้เปรนาฟังถึงเรื่องทั้งหมดถูกวางแผนไว้อย่างไรก่อนเกิดเหตุโกโมริกาและริชาร์ดประชุมกันว่าวางแผนจะทำให้เปรนาเกลียดเขาอย่างไรเปรนาสะบัดมือออกยังคงปกป้องริชาร์ดอนุรักษ์บอกทุกคนไม่เห็นด้วยกับการที่เราอยู่ด้วยกันทุกคนรวมถึงริชาร์ดของเธอต้องการจะแยกพวกเขาออกจากกันต่อมาริชาร์ดมาที่บ้านอนุรักษ์ตะโกนเรียกโกโมริกาด้วยความโกรธเนวี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกเขาอยากคุยกับโกโมริกาโกโมริกาออกมาจากห้องเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นริชาร์ดถามว่าเธอกล้าดีอย่างไรถึงวางแผนฆ่าเปรนาเขาเตือนว่าหากเปรนาเป็นอะไรไปโกโมริกาจะต้องตายด้วยโกโมริกาประหลาดใจที่ในป่าพวกคนร้ายยังคงตามหาเปรนาและอนุรักษ์พวกเขาเห็นรอยเท้าตัดสินใจติดตามไปอนุรักษ์เล่าให้เปรนาฟังว่าเขาคอยติดตามเธอตลอดว่ากำลังทำอะไรอยู่เขามีหลักฐานมาให้ดูเขาโชว์วิดีโอที่โกโมริกาผลักวิราชเขาโชว์รูปริชาร์ดพร้อมเครื่องบันทึกเงินสดในอาสมเปรนาตกใจอนุรักษ์บอกเขาได้ภาพกล้องวงจรปิดนี้มาจากความช่วยเหลือของโรนิตเขาเคยส่งเงินไปที่บ้านของเปรนาทุกคนคิดว่าโรนิตเป็นคนให้แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเขาเองเพราะเขาสัญญากับพ่อว่าจะรับผิดชอบต่อครอบครัวเปรนาทั้งหมดทั้งคู่กอดกันรำลึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาทันใดก็มีคนร้ายโผล่มาด้านหลังเปรนาอนุรักษ์ปกป้องเปรนาเปรนามอบตรีศูลของมาตารานีให้อนุรักษ์บอกครั้งนี้เราจะไม่ยอมให้ใครแยกพวกเขาออกจากกันอนุรักษ์ต่อสู้และสามารถไล่คนร้ายทั้งหมดไปได้เปรนาและอนุรักษ์โล่งใจดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ สี่ร้อยหกสิบแปด อนุรักษ์ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ต่อสู้กับคนร้ายเปรนารักษาพยาบาลให้เขาอนุรักษ์บอกเขาไม่เคยแต้มสินดูที่หน้าผากให้กับโกโมริกาเลยโกโมริกาพยายามกดดันเขาตลอดเพื่อบอกต่อโลกว่าควรให้สิทธิภรรยาแก่เธอแต่เขาต้องการจะให้เปรนาถือสิทธิ์ในชีวิตเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นเขาไม่เคยยอมรับโกโมริกาเมื่อเปรนาถามถึงดียาเขาบอกเขาเพิ่งเล่าหลังจากที่เปรนาจากไป วันหนึ่งเขาอยากได้ลูกสาวโกโมริกาก็นำพาดียาเข้าบ้านเขาถูกโกโมริกาแบล็กเมลเรื่องดียาเช่นกันดียานั้นเป็นลูกบุญธรรมของเขาที่เขารับเลี้ยงมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเขาสัญญาว่าเขาจะอยู่กับเปลนาร่วมเผชิญปัญหาทั้งหมดไปด้วยกันเปลนาบอกอนุรักษ์ว่าตลอดแปดปีที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยมอบสิทธิ์ให้กับริชาร์ดในการแต้มสินดูที่หน้าผากเธอเธอไม่ได้แต่งงานกับริชาร์ดเพราะเธอยังคงรักอนุรักษ์มาโดยตลอดอนุรักษ์บอกเขาเชื่อมั่นในความรักของพวกเขาพวกเขาเกิดมาเพื่อกันและกันทั้งสองสวมกอดกันบอกจะไม่มีวันแยกจากกันเขาพาเธอไปที่วัดเขาแต้มสินดูให้กับเธอจับมือกันและเดินเวียนรอบต่างก็นึกถึงการแต่งงานที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ชุนรีของพระแม่ปลิวมาคุมตัวพวกเขาทำให้พวกเขานึกถึงความรักที่เคยมีต่อกันในอดีตขณะเดียวกันโมลอยพบมุยนีหมดสติเขารีบปฐมพยาบาลให้เธอเธอเปิดเผยว่าโกโมริกาทำร้ายโกโมริกาทำผิดมาตลอดเป็นเธอที่สนับสนุนทั้งสถานะและอำนาจให้กับโกโมริกาเธอละอายต่อความรู้สึกที่มีต่อลูกทั้งทั้งที่รู้มาตลอดว่าลูกชายตัวเองรักเปรนาเปรนาทำทุกอย่างเพื่ออนุรักษ์เป็นเธอเองที่ปฏิเสธเพราะมีคำว่าชนชั้นมากางกันโมยนีร้องไห้สำนึกผิดโมลอยดีใจที่ในที่สุดเธอก็สำนึก โมยนีเปิดเผยแผนการของโกโมริกาเธอจะฆ่าเปรนาและอนุรักษ์ควรที่จะทำอะไรสักอย่างเขาปลอบและตัดสินใจไปสถานีตำรวจฝ่ายโกโมริกาตอบริชาร์ดว่าเธอไม่สามารถแยกอนุรักษ์และเปรนาออกจากกันได้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะฆ่าเปรนาเธอจ้างคนร้ายและจ่ายเงินไปแล้วต้องการจะให้เปรนาออกไปจากชีวิตเธอให้หมดสิ้นอีกไม่นานพวกเขาจะได้รับข่าวการตายของเปรนาริชาร์ดโกรธกับคำสารภาพของเธออนุรักษ์พาเปรนาเข้ามาในบ้านริชาร์ดโล่งใจที่เห็นเปรนายังมีชีวิตอยู่เขามองตรงหน้าตระหนักดีว่าเธอได้คืนดีกับอนุรักษ์แล้วเขารู้สึกว่าจะต้องรับผิดชอบต่อเธอเปรนาตระหนักว่าริชาร์ดพัวพันกับโกโมริกาอนุรักษ์เห็นโมฮินีมีผ้าพันศีรษะจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นและเดินไปหาโมฮินีบอกโกโมริกาอนุรักษ์โกรธโกโมริกาเดือดดาลถามว่าทำไมยังไม่ตายบอกจะไม่ยอมให้พวกเขาอยู่ด้วยกันเปลนาบอกความชั่วร้ายมักพ่ายแพ้โกโมริกาย้อนว่าอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดที่กลับมาคงเพราะริชาร์ดแต่ริชาร์ดคือเบี้ยตัวหนึ่งของเธอเธอใช้ริชาร์ดในแผนการจะไล่เปลนาออกจากอนุรักษ์สารภาพว่าเธอเป็นคนฆ่าวิราชและหลอกอนุรักษ์โดยใช้คลิปวิดีโอ โกโมริกาหยิบมีดจะแทงเปลนาเนวี่ตะโกนเรียกเปลนาริชาร์ดเข้าใจแผนของโกโมริกาล่วงหน้าเข้าขวางจึงได้ถูกโกโมริกาแทงเขาก็จับมือแทงโกโมริกากลับด้วยความโกรธโกโมริกาล้มลงเปลนาตะโกนเรียกริชาร์ดอนุรักษ์เปลนารีบไปพยุงเขาอนุรักษ์ตะโกนให้เรียกรถพยาบาลริชาร์ดเอ่ยเรียกเปลนาเปลนาบอกให้เขาลืมทุกอย่างเธอยกโทษให้เขาริชาร์ดต้องการให้อนุรักษ์เปลนารักคุกกี้เท่าเทียมกับเสนาเขาจับมือทั้งสองเข้าด้วยกันก่อนที่จะสิ้นลมทั้งสองร้องไห้ต่อริชาร์ดครอบครัวก็รู้สึกเศร้าที่เห็นคนตายสองคนในบ้านโมยนีขอโทษโมลอยเขากอดเธอเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนอนุรักษ์อยู่ในห้องน้ำขอผ้าเช็ดตัวจากเปลนาเมื่อเธอเข้าใกล้อนุรักษ์กอดเธอพยายามสร้างความสัมพันธ์ด้วยความโรแมนติกทั้งคู่วิ่งเข้าไปในห้องและล้มลงบนเตียงเสนาเดินเข้ามาอนุรักษ์แกล้งทำเป็นว่าเปลนาร้องไห้ทั้งคู่ไม่มีคำตอบเมื่อเสนาถามว่าทำไมถึงร้องไห้เสนาบอกทั้งคู่ชอบทำให้อีกฝ่ายรำคาญจากนั้นก็จะใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขจากนั้นทั้งหมดก็เล่นโยนหมอนกันอย่างสนุกสนาน